สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลลาวพัฒนาของวันที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ ต่อไปจะเป็นวันที่ วันที่สามนะครับวันที่สามวันศุกร์นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนอื่นนั้นเรามาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดี ที่เห็นอยู่นี่เป็นผลสรุปลาวพัฒนาที่ผมสรุปให้เมื่อวานนี้นะครับ เรามาดูกันครับ ผลลาวพัฒนาที่ออก สองตัวล่างออก เก้าห้า สามตัวบนออก ห้าศูนย์หก สองตัวบนออก ศูนย์หก เรามาดูว่าแนวทางเราเป็นอย่างไรบ้าง บนผมให้รูด ไปที่ เก้า กับหนึ่งนะครับ เก้า กับหนึ่ง นะครับ ไปขึ้นไปลงล่างนะครับ เข้าไปที่ล่างตรงนี้ เก้า นะครับ คู่เจาะไม่เข้านะครับ ส่วนนะครับข้างล่างผมนะครับ ให้รูดไว้ที่ เก้า กับศูนย์ ตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ เก้า ล่าง แล้วเข้าไปที่ ศูนย์ บนตรงนี้ นี่คือสายออกกำลังกายนะครับผมนะครับ ทีนี้ก็นะครับผมส่วนของคู่เจาะนะครับผมก็นะครับ คู่เจาะก็ไม่เข้านะครับ ที่ใกล้เคียงที่สุดคือตัวนี้นะครับ ผลที่ออกก็คือ ห้าศูนย์หก นะครับ แต่ว่านะครับผมวางให้ เก้าศูนย์ห้า นะครับนะครับนะครับ ก็สรุปแล้วคือสายออกกำลังกายเข้าตัวนี้นะครับ บนและล่าง นะครับ เอาละครับ เมื่อเราเห็นนะครับสถิติของเก่าวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันหกสิบแปดแล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับผมแนวทางนะครับ ของวันที่สาม นะครับผมจะทำชุดวินให้ ให้ดูกันก่อนนะครับ เริ่มจากล่างดีไหม เริ่มจากล่างเนาะ วินล่าง วินล่าง ผลที่ออกก็คือนะครับผม เก้าห้าศูนย์หก นะครับ สูตรก็คือใช้ร้อย บวกหนึ่ง สูตรที่สองใช้ นะครับ พันร้อย บวกหนึ่ง มาดูครับ นะครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก เจ็ดแปดเก้า ศูนย์สองสาม สูตรที่สองครับ ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ นับไปเลยนะครับผม หกเจ็ด แปด เก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม ครับผม นี่คือชุดวินล่าง ผมนำมาแสดงแค่สองสูตรนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ จะต้องคัดนะครับสูตรวินมานะครับ เอามาชนกันนะครับเพื่อจะเอาตัววิน ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ ก็ชนไปที่หก ชนที่เจ็ด ชนที่แปด ชนที่เก้า ชนที่ศูนย์ ชนที่สาม ชนไปที่หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สามนะครับล่าง นะครับ อ่าชนไปที่สองด้วยนะ นี่ครับ ก็จะชนไปที่ หก เจ็ด แปด ชนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวนะครับ เรามาดูกันครับ ชนวินนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สามนะครับ วันนี้นะครับชุดวินจะได้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดชุดเจาะ มาดูกันครับ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ หก สอง หก สาม เจ็ด แปดครับ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สาม เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม สองสามครับ ยี่สิบเอ็ดคู่นี้ ไว้สำหรับนะครับนำมาคัดเลือกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูชุดนะครับ นะครับ หลักร้อยนะครับเราจะมือร้อยนะครับ นะครับ ร้อยนะครับ ร้อยผมใช้สองสูตรนะครับ ผมไม่ได้ลงสูตรไว้เดี๋ยวผมพิกหาสูตรก่อน สูตรหลักร้อย สูตรที่ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่เก้า สูตรที่หนึ่ง สี่เจ็ดแปดเก้า สูตรที่หนึ่งครับผม สี่ ห้า เก้าห้าศูนย์หก ใช้หมื่นสองครั้ง บวกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ร้อยนะครับ สูตรที่สอง สูตรที่สอง สูตรที่สองใช้ศูนย์หนึ่งสอง ดูซิว่าจะใช้กี่สูตรนะครับ สูตรที่สองนี้ผมใช้นะครับผม หน่วยสองครั้งนะครับหน่วยสองครั้งบวกหนึ่ง หน่วยสองครั้งบวกหนึ่งสองบวกเป็นสาม สี่ ห้าเจ็ด เก้า ห้าเจ็ดเก้า นะครับห้าเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง ผมจะใช้แค่สองสูตรนะครับ แต่จริงๆผมนะครับเดี๋ยวผมจะคัดให้ว่า ในสองสูตรนี้ชนตัวใดบ้าง ชนสาม ชนสี่ ชนหนึ่ง ชนสอง ชนเจ็ด ชนเก้า ชนห้าตัวหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะระบุให้ ร้อยนะครับ นะครับ ร้อยผมเจ็ดกับเก้า นะครับหลักร้อย เจ็ดกับเก้า นี่ครับจะได้ไม่ต้องการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะลงให้หมดห้าตัวแล้วผมจะเขียนว่าชนกี่ครั้งดีกว่า นะครับ หนึ่งสองสี่ห้า หนึ่งสองสี่ ห้า หนึ่งสองสี่ เจ็ดสี่ครั้ง นะครับนี่ห้าครั้ง หนึ่งสามครั้ง สองกับสี่สามครั้ง นี่ครับที่ผมเด่นหลักร้อย นะครับ ใครชอบตัวไหนก็เลือกเอาผมเด่นไปที่เก้าหลักร้อย ทีนี้หลักร้อยที่มันติดเก้ามีตัวใดบ้าง ติดเก้าเอาหมดเลย เจ็ดเก้า แปดเก้า นะครับ ศูนย์เก้า สองเก้า สามเก้า นะครับก็จะติดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคู่ นะครับ ผมก็จะใช้เก้าเป็นหลักร้อยนะครับก็จะนะครับ เจาะนะครับ ศูนย์เก้า สองเก้า สามเก้า หกเก้า แปดเก้า เจ็ดเก้า นี่คือนะครับ ล่างนะครับหลักร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคู่นี้ก็ถือว่าน้อยนะครับ มาดูเด่นล่างครับ เด่นล่าง นะครับ เด่นล่าง อันนี้สูตรตรงนี้มันบนทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่เน้นล่าง กันบน ตัวนี้ เก้าห้าศูนย์หก นะครับ สิบบวกหก หก แปดสอง นี่ครับ ก็จะเด่นไปที่ เก้า หกเก้า สองเก้า นี่คือแนวทางล่าง ก็จะเด่นไปที่ มีทั้งหกทั้งแปดทั้งเก้านะครับ นะครับ เอาละครับผมสำหรับแนวทางนะครับล่างลาวพัฒนาก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันที่สามนะครับ รอชมในคลิปนะครับ ต่อไปนะครับแนวทาง บนนะครับ บน แล้วก็ชมในไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์สด ประมาณบ่ายโมงนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ